แอ่งกระทะในพื้นที่นั้นนะครับ
ใช่ค่ะก็ต้องย้ายไปใช้ชีวิตกันบนถนนนะคะซึ่งทั้งอันตรายทั้งยากลำบากนะคะแต่ว่าตอนนี้ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะไปติดตามกับคุณธีเรศงามเหลือนะคะอยู่ในพื้นที่แล้ว
เชิญครับ
ขอบคุณมากครับคุณวราวิทย์คุณกมลวันครับผู้ชมครับเช้านี้นะครับชีวิตของชาวบ้านตำบลโผงเผงจังหวัดอ่างทองยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่บนถนนนะครับซึ่งในขณะนี้นะครับฝนก็ยังคงตกลงมาพรำๆอย่างต่อเนื่องมาซ้ำเติมความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมครับเราได้ลงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะไปตรวจสอบชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านครับซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าพวกเขานั้นต้องทนอยู่จนกว่าน้ำจะลดลงซึ่งพวกเขาจะสามารถขนย้ายเข้าของกลับบ้านได้แต่ว่าเพิงที่เป็นเสมือนบ้านของพวกเขาสิครับนอกจากจะไม่ได้สบายแล้วยังต้องเสี่ยงอันตรายเพราะว่าถนนสายนี้เชื่อมระหว่างอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองทำให้มีรถแล่นผ่านตลอดทั้งวันครับสร้างความเดือดร้อนรำคาญและก็เสี่ยงอันตรายด้วยชีวิตของชาวบ้านที่นี่ครับตอนกลางคืนค่อนข้างลำบากครับทั้งคืนเนี่ยแทบไม่ได้นอนนอกจากยุงจะชุมแล้วยังมีรถวิ่งตลอดทั้งคืนเสี่ยงต่ออันตรายด้วยผู้ใหญ่อาจจะพอทนได้นะครับแต่ว่าเด็กอายุห้าเดือนคนนี้สิฮะแม่เนี่ยต้องนอนกอดไว้แนบอกทั้งคืนครับเขาจะสะดุ้งตื่นทุกครั้งที่รถวิ่งผ่าน หลายคนนะครับที่เคยประสบปัญหาน้ำท่วมหนักในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับได้แก้ปัญหาด้วยการสร้างบ้านใหม่ให้สูงขึ้นแต่เมื่อถึงฤดูน้ำหลากน้ำก็ยังท่วมจนไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ในบ้านได้ครับ
สุดหัวยื่นมือและนี่ถนนหนีขึ้นตามขึ้นมา แล้วก็ ตอนก่อนนะน้ำไม่มีอย่างนี้ พอมาเดี๋ยวนี้มันชั้นเดียวก็กลายเป็นที่ต่ำไป ก็เดือดร้อนไง ก็ตู้หลายหลังก็พังหมดแล้วจะไม่อยากจะได้ดีอะไรแล้วเอาชีวิตก็มาข้าวมาแกงที่นอนของจำเป็นเอาขึ้นมาขนขนเอาขึ้นมาแล้วเวลาลงก็ต้องขนอีก เสื้อผ้าปีแรกๆก็เป็นกระสอบเลยทิ้งเลยเก็บไม่ทันน้ำ ทิ้งที่หลับที่นอนทิ้งดีๆทิ้งเลยเอาไม่ไหว เพราะขึ้นเรื่อยๆอัดขึ้นเห็นๆเลยจ้ะ ก็ต้องทนอยู่
เราได้นั่งเรือเข้าไปสำรวจในหมู่บ้านครับยังคงพบเห็นคนสูงอายุพักอาศัยอยู่ในบ้านพวกเขายังคงใช้ชีวิตอยู่กับน้ำด้วยความเคยชินแต่ก็ยังมีลูกหลานนะครับที่หลบไปอาศัยอยู่ข้างถนนแวะเวียนเข้ามาดูแลเพราะว่าคนแก่เหล่านี้ครับเป็นห่วงบ้านและก็ไม่สะดวกที่จะออกไปกินนอนอยู่ข้างถนนอย่างที่ยายบรรจงไพโรจน์ครับไม่มีลูกหลานการย้ายออกไปอยู่ที่เพิงริมถนนก็คงไม่สะดวกเท่ากับคนหนุ่มสาวและก็คนวัยกลางคนก็เลยเลือกที่จะอยู่ตามลำพังที่บ้านครับ น้ำที่ท่วมหนักทุกปีในฤดูน้ำหลากทำให้ยากลำบากต่อการใช้ชีวิตบางคนเคยย้ายไปอยู่ที่อื่นแต่ว่าที่สุดแล้วก็ต้องกลับมาครับเพราะว่าที่นี่เป็นบ้านที่พวกเขาอยู่มาตั้งแต่เกิดมีญาติพี่น้องคอยพึ่งพาอาศัยหลายคนจึงต้องย้ายกลับมาอยู่กับน้ำอย่างเช่นยายสำริดครับกลีบเมฆทุกวันนี้ยังคงอยู่ที่บ้านทั้งที่สุขภาพไม่ค่อยดีต้องกินยาเป็นประจำครับ
ก็ห่วงบ้านก็มาอยู่ อยู่พิษโลกกับน้อง อุดรน้อง กำแพงเพชรนะลูกเขาก็มารับเอาไปชั่วคราวแต่นี่เขาก็มารับแต่ไม่ไป เขามีบ้านเราอย่างเงี้ยก็ห่วงห่วงพวกนี้เขา อันนี้เขาก็พายเรือก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นเนี่ยก็ห่วง แต่ยายก็เป็น ลำบากมาโชคโชนแล้ว
น้ำท่วมยังส่งผลกระทบต่อการทำมาหากินของชาวบ้านนะครับที่หมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นแหล่งเลี้ยงปลาทับทิมแหล่งใหญ่ปลาไม่โตเต็มที่นะครับแต่ว่าพวกเขาต้องรีบจับขายครับเพราะว่ากระแสน้ำที่ไหลแรงทำให้ปลาสู้แรงน้ำไม่ไหวอาจจะล้มตายขายได้ทุนคืนมาบ้างก็ยังดีกว่าขาดทุนครับ
ก็ปรับตัวไม่ทันเพราะเพราะมุ้งมันจะปลิวแล้วตายแล้วคนคนก็ขาดทุนคือว่าปลามันโตไม่ได้ไม่ได้ที่จับ แต่ก็ต้องจับก่อนเงี้ยแม่ค้าก็ต้อง คือไม่ได้กำหนดเขาต้องต้องตัดราคาลง อย่างถ้าได้กำหนดต้อง ห้าเดือนจับสี่เดือนจับเนี่ยคืออายุของเขาอายุของปลาแต่นี่มันสามเดือนเนี่ยอายุมันไม่ได้ คือว่าอาหารมันก็กินไปเยอะน้ำหนักปลาไม่ได้ เราก็ขาดทุนครับผม
เห็นได้ว่านะครับชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่นี่อยู่อย่างลำบากครับและในขณะนี้ฝนก็ยังคงตกลงมาพรำๆอยู่ฉะนั้นเราไปตรวจสอบสภาพอากาศนะครับจากคุณวีริศหุ่นเจริญเลยครับ
เดี๋ยวอาทิตย์ก็ไปไง เอาสีชมพูไปเลย
ครับมาดูกันที่เรื่องของการระบายน้ำกันก่อนนะครับในส่วนของคลองผงเพงเองนะครับก็มีศักยภาพการระบายน้ำไม่มากนะครับก็ทำให้ขณะนี้จึงมีน้ำท่วมในหลายจุดนั่นเองครับ ไปดูกันที่พื้นที่โดยรอบกันก่อนนะครับในส่วนของคลองบางปรากฏจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ระดับน้ำเองก็ไม่ได้สูงกว่าตลิ่งนะครับเพราะว่ามีการควบคุมระดับน้ำนะครับไม่ให้มากไปกว่านี้เพราะว่าน้ำในคลองแห่งนี้นะครับจะถูกระบายนะครับจากแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนหนึ่งไปยังผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองครับ ฝนที่ตกลงมาก่อนหน้านี้นะครับก็ทำให้ในส่วนของเขื่อนเจ้าพระยาเองนะครับต้องเพิ่มการระบายน้ำมากขึ้นก็ส่งผลให้บริเวณของคลองผงเพงเองต้องมีการรับน้ำเข้ามาด้วยนะครับอย่างเมื่อวานนี้มีการระบายน้ำอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ว่าศักยภาพของคลองผงเพงเองนะครับมีการระบายน้ำได้เพียง แปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้นครับก็ทำให้ขณะนี้มีน้ำท่วมในหลายจุดนั่นเอง ในส่วนของแผนที่อากาศในวันนี้นะครับจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ร่องมรสุมนั้นนะครับมีการพาดผ่านหรือว่าที่เห็นเป็นเส้นสีแดงสองเส้นนะครับลากจากตัว L หรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่บริเวณด้านบนนะครับไปที่หย่อมความกดอากาศต่ำที่บริเวณด้านล่างของประเทศเวียดนามนะครับร่องนี้ตอนนี้กำลังพาดผ่านที่บริเวณของภาคกลางตอนล่างนะครับ ซึ่งก็จะทำให้พื้นที่ของภาคกลางตอนล่างนั้นวันนี้มีฝนตกหนักนะครับแต่ก็อาจจะส่งผลดีนะครับในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดอ่างทองเหมือนกันนะครับเพราะว่าฝนนั้นตกในพื้นที่ตอนล่างมากขึ้นนะครับก็ไม่ได้มีน้ำนะครับลงมาเพิ่มเติมจากด้านบนนะครับเพิ่มเติมมากขึ้นเหมือนก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับแต่ขณะเดียวกันนะครับถ้าเขื่อนเจ้าพระยาเองนะครับมีการปล่อยน้ำที่ท้ายเขื่อนนะครับมีปริมาณไม่เกิน หนึ่งพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีก็อาจจะทำให้ในส่วนของสถานการณ์น้ำท่วมที่คลองโผงเผงนั้นดีขึ้นตามลำดับนะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับในส่วนของพื้นที่ภาคกลางตอนล่างทั้งจังหวัดลพบุรีนะครับราชบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีนะครับรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังคงต้องระวังเรื่องของฝนตกหนักในวันนี้อยู่นะครับ เวลาที่เกิดภัยพิบัติครับส่วนหนึ่งที่จะต้องทำก็คือเรื่องของการเอาชีวิตรอดนะครับวันนี้คุณดารินคล่องอัครานะครับมีวิธีการเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติอย่างเช่นสึนามิในประสบการณ์จริงมาฝากกันครับ
片田教授は。
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ได้เกิดเหตุสึนามิขึ้นที่เมืองคามาอิชิ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ในเหตุการณ์นี้มีกลุ่มของนักเรียนชั้นมัธยมและประถม สามารถรอดชีวิตมาได้ทั้งหมดนะคะ พวกเขานั้นมีประสบการณ์ในการซ้อมหนีภัยมาก่อนค่ะ และต่อมาได้มีดีไซเนอร์คนไทยนั้นได้เดินทางไปเรียนรู้ประสบการณ์นี้กับพวกเขาด้วย และเธอนั้นก็ได้นำประสบการณ์นี้กลับมาถ่ายทอดเป็นหนังสือเล่มนี้ เพื่อที่จะนำบทเรียนของคนญี่ปุ่นมาถ่ายทอดให้กับคนไทยได้เรียนรู้ค่ะ
สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมืองคามาไอชิ ประเทศญี่ปุ่น เกิดสึนามิที่สร้างความสูญเสียจำนวนมากนะคะ แต่เด็กนักเรียนมัธยมในเมืองนี้ก็สามารถพานักเรียนประถมหนีขึ้นเขาได้ตามที่เคยซ้อมหนีภัยมาค่ะ เด็กๆจึงรอดชีวิตมาได้
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเวลาการแก้ปัญหาเรื่องภัยพิบัติเนี่ยเขาจะเริ่มต้นจากคนเป็นหลักนะครับหมายถึงว่าจะสร้างจิตสำนึกการเรียนรู้การเตรียมพร้อมแล้วก็จะอยู่ร่วมกับภัยพิบัติยังไงอันนี้คือประเด็นหลักเลยของสังคมญี่ปุ่นนะครับเรื่อง infrastructure สิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยเป็นประเด็นรองที่คอยเสริมให้การดำรงอยู่หรือการการอยู่อาศัยของคนเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
หลังจากนั้นนะคะ นักออกแบบไทยคนนี้ก็ได้ไปเรียนรู้ประสบการณ์ที่เมืองคามาไอชิ เมื่อเธอกลับมาเธอก็แต่งนิทานเรื่องการเอาชีวิตรอดจากสึนามิ จากประสบการณ์ของชาวญี่ปุ่นเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ
เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับคุณลุงคนหนึ่งที่แบบรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์สามครั้ง แล้วก็คิดว่าเออหลังจากชีวิตต่อจากเนี้ย ก็มองเห็นว่าเออทรัพย์สมบัติสิ่งของมีค่าในเวลาภัยพิบัติจริงๆก็จมไปในน้ำมันไม่ได้แบบมีความหมายอะไร ตอนนี้เขาก็เลย มาทำงานเป็นอาสาสมัครอยู่ในศูนย์ผู้ช่วยเหลือแบบช่วยเหลือผู้ประสบภัยอะค่ะ
วิธีการเอาชีวิตรอดจากสึนามิและการซ้อมหนีภัยอย่างสม่ำเสมอ ก็คือประเด็นหลักที่ชาวญี่ปุ่นนั้นพยายามถ่ายทอดมาให้กับผู้เสี่ยงภัยในประเทศไทยนะคะ
หนังสือนิทานเรื่องการเดินทางของเทวดาตัวน้อยเล่มนี้นะคะ ผลิตขึ้นโดยเครือข่าย Design for Disaster ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมที่สนใจนั้นสามารถติดต่อขอรับหนังสือเล่มนี้ได้ที่ Japan Foundation ค่ะ
สำหรับบรรยากาศในวันนี้สำหรับที่จังหวัดอ่างทองนะครับ อย่างที่คุณธีรเดชได้รายงานไปนะครับ ก็คือมีฝนตกมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับ ผมเองก็ได้มีโอกาสไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่แถวนี้เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วฝนนั้นหยุดตกมาสองวันแล้วนะครับเพิ่งที่จะมาตกในช่วงวันนี้นั่นเองนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเรากลับไปที่คุณธีรเดชกันครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณวิลลี่ครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับชมครับชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านนั้นอยู่ด้วยความยากลำบากเหลือเกินนะฮะอีกทั้งน้ำที่ท่วมอยู่ในบริเวณพื้นที่แห่งนี้มีความสูงหนึ่งเมตรถึงสองเมตรเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็จากที่เห็นนะครับด้านหลังในภาพของผมชาวบ้านนะฮะต้องจมอยู่กับใต้บาดาลครับและในขณะนี้เรียกได้ว่าน้ำที่ท่วมอยู่บริเวณนี้ครับใกล้กับคลองโผงเพงซึ่งถือว่าเป็นคลองสาขาของแม่น้ำเจ้าพระยาครับวันนี้ครับเรายังคงเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมนะครับที่ตำบลโผงเพงต่อไปนะครับและสามารถที่จะมาติดตามรายละเอียดได้เพิ่มเติมนะครับที่ข่าวเก้าโมงเช้าครับขอบคุณมากครับคุณวราวิทย์คุณกมลวันครับ
ขอบคุณคุณธีรเดชนะครับคุณธีรเดชก็รายงาน
ขอบคุณค่ะ